เอาออกด่วน ระวัง ผ้ายันต์ ถ้ายังไม่รู้ อย่าติด ติดผิดชีวิตเปลี่ยนทันที ขอน้อมกราบคติธรรมคำสอน ครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะ วันนี้ขอเสนอในหัวข้อ เอาออกด่วน ระวัง ผ้ายันต์ ถ้ายังไม่รู้ อย่าติด เรื่องราวที่ทุกท่านจะได้รับฟังต่อไปนี้ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะ ก่อนที่จะไปรับฟังเรื่องราวดีๆในวันนี้ ขอฝากทุกท่าน กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำด้วยนะคะ ท่านผู้ฟังคะ วันนี้เราจะมาพูดถึงเกี่ยวกับผ้ายันต์ ระวังผ้ายันต์ ถ้ายังไม่รู้อย่าติด ในเรื่องนี้ต้องบอกท่านผู้ฟังแบบนี้นะคะว่า เรื่องของการติดผ้ายันนี้มีนัยยะหลายนัยยะมาก แต่ว่าหลายคนอาจจะยังไม่รู้มาก่อน ผ้ายันต์มีนัยยะอยู่สองประเภทคือ 1. ถ้าติดหน้าบ้านตามความเชื่อของคนไทยเชื่อว่า ผ้ายันต์ไม่ว่าจะเป็นยันท้าวเวสสุวรรณ ยันอะไรก็แล้วแต่ ยันไทย ยันจีน ก็แล้วแต่ คนไทยจะเชื่อว่าป้องกันสิ่งอัปมงคลไม่ให้เข้าสู่บ้านเรือนของเรา ถ้าถามว่าคนไทยอย่างเดียวหรือไม่ ก็ต้องบอกว่ารวมทั้งหลายๆประเทศด้วย แต่อาจจะมีในรูปแบบของยันที่แตกต่างกันไป แต่นัยยะหนึ่งที่หลายๆคนไม่รู้ นอกจากแปลว่าห้ามเข้าแล้ว ยังแปลว่าห้ามออกด้วย เคยเห็นไหมคะ เคยดูหนังไทยไหมคะว่า ที่เขาบอกว่าสะกดวิญญาณ การสะกดวิญญาณนั้น คือ การเอาผ้ายันแปะบนปากหม้อแม่นาคในสมัยก่อน ที่เราดูหนัง จริงๆแล้ว หรือว่าการสะกดวิญญาณในหลายๆรูปแบบ ก็จะใช้ผ้ายันเหมือนกัน ถ้าเราดูหนังจีน ก็จะใช้กระดาษยันแปะที่หน้าผากของผีนั่นก็คือการสะกดนั่นเอง นัยยะของยันจึงเป็นนัยยะของการป้องกันและก็สะกด ทีนี้นัยยะในด้านของฮวงจุ้ยเอง ก็มีนัยยะในเรื่องของการใช้ผ้ายันเช่นเดียวกัน การใช้ผ้ายันต์ นัยยะของวิชาฮวงจุ้ย ผ้ายันต์ หมายถึงการป้องกันคำว่ายัน ยันก็คือถีบ ถูกไหมคะ ถีบแบบว่า ยันไว้ก่อน ยันไว้ก่อน ถีบคือการต้านเอาไว้ในหลักวิชานี้ค่ะ การจะติดผ้ายันต์หน้าบ้าน หรือหน้าห้องต่างๆ ถ้าเป็นคนจีน เขาจะเขียนคำอวยพรใส่กระดาษแดง ตัวหนังสืออาจจะเป็นสีทอง เป็นคำมงคลนะคะ แต่ว่าคนไทยไม่เข้าใจ เราก็มองคิดว่าเขาติดผ้ายันต์ แต่ที่จริงแล้วเขาเขียนเป็นคำอวยพร อย่างเช่นคำว่า มั่งมีสีสุข ประมาณนี้ค่ะ แต่ผ้ายันต์นี้ด้วยความที่มันมีนัยยะอยู่หลายรูปแบบ ยันท้าวเวสสุวรรณ ป้องกันภูตผีปีศาจ ยันนางกวัก ใช้ในเรื่องของการค้า ยันพัดโบก ก็คือติดเป็นผ้ายันต์ คล้ายๆ ชายธง เรียกทรัพย์ ยันพระสีวลี เรียกทรัพย์ การจะติดผ้ายันต์นี้จริงๆ แล้ว ก่อนที่เราจะติดผ้ายันต์ เราตั้งข้อสมมุติแล้ว ก็บอกกล่าวเป็นนัยยะเอาไว้ ก่อนที่เราจะติดผ้ายันต์ เราไปซื้อบ้าน ถ้าบ้านหลังนั้นมีวิญญาณอยู่ ต้องทำการขับไล่วิญญาณเสียก่อน ถ้าไม่งั้นแล้วเราติดผ้ายันต์ เราคิดว่ามันจะอยู่ไม่ได้ มันจะต้องหนีออกไป ไม่ใช่มันหนีออกไปไม่ได้ เพราะว่าติดผ้ายันต์นี้อยู่ อันนี้ก็เป็นนัยยะสำคัญ การที่เราจะไปซื้อบ้านมือหนึ่ง มือสอง ก็แล้วแต่ เรามีหลักการมาแนะนำค่ะ หลักการก็คือจะต้องเอาเกลือวางกลางบ้าน เป็นเวลา 7 วัน แล้วเอาน้ำมนต์เก้าวัด มาประพรม แล้วก็จุดธูปอธิษฐานจิต บอกว่าดวงวิญญาณที่อาศัยอยู่ในบ้านหลังนี้ ขอให้อย่าอยู่บ้านหลังนี้อีกต่อไป บัดนี้เราเป็นเจ้าของแล้ว ขอให้ออกจากบ้านของเราไป พอเราทำแบบนี้เสร็จแล้ว เราก็ทาสีใหม่ อันนี้คือกรณีที่เราไปซื้อบ้านมือสอง ทาสีใหม่คือพยายามทำให้บ้านมันดูสว่าง ดูโปร่งเข้าไว้ เพื่อเป็นการลดพลังสิ่งอัปมงคล พอเราทำแบบนี้เสร็จแล้ว เราก็เข้าไปอยู่อาศัย ถ้าเราไม่เจอเรื่องประหลาดอะไร ผ้ายันนี้เราไม่แนะนำให้ติดหน้าบ้านนะคะ แนะนำให้ไปไว้บนหิ้งพระ ไว้บนหิ้งพระ ใส่กรอบสวยๆ หรือถ้าจะแปะในบ้าน ตรงกับประตูหน้าบ้านแบบนี้ ให้หลักวิชาฮวงจุ้ย เขาถือว่าพลังชี่ พลังชี่ก็คือพลังธรรมชาติ พลังความร่ำรวย ถ้าสมมุติว่า ถ้าเข้ามาแล้ว เจอผ้ายันต์ แล้วแบบแปะลอยๆไว้ ไม่ได้สวยงามอะไร มันแปลว่า ป้องกัน คือชี่จะออกไปเลย คำร่ำรวยก็จะไม่เข้า คือไปสังเกตได้ ถ้าบ้านไหนที่มีพระเครื่องเยอะๆ แล้วก็ไม่ได้เป็นระเบียบเรียบร้อย ถ้าแบบว่าดูเป็นระเบียบเรียบร้อย ดูเหมือนตกแต่งก็จะรวย แต่ถ้าเกิดว่าติดผ้ายันเยอะไปหมดเลย ไม่ได้ดูเรียบร้อย ฐานะความเป็นอยู่ก็จะยากจน เพราะฉะนั้นเองการติดผ้ายันหน้าบ้านก็เช่นกัน ไม่ว่าจะติดผ้ายันท้าวเวสสุวรรณ ผ้ายันนางกวัก ผ้ายันเป็นมงคลหลวงพ่อ หลวงปู่ทั้งหลายทั้งปวง หลักวิชาของอาจารย์ เราจึงไม่แนะนำให้ติดหน้าบ้าน เพราะว่าการติดหน้าบ้านมันแปลว่าการที่เราไม่รับพลังความรวย แต่ถ้าติดจริงๆ ต้องทำให้สวย ใส่กรอบ ให้มันดูสวยงามนะคะ ไม่ใช่ว่าไม่มีความรู้อะไรเลย คนไม่มีความรู้เลย เกิดความกลัว บ้านหลังนี้ทำไมเขาติดผ้ายันเยอะ มีผีเยอะหรือเปล่า อะไรอย่างนี้ ท่านลองนึกถึงสภาพดูว่า ถ้าเราไปเที่ยวต่างจังหวัด ไปพักโรงแรม ไปพักรีสอร์ท ปรากฏว่ามีตู้ตู้หนึ่ง เขาล็อกกุญแจ แล้วเอาสายสิญจน์พันไว้ แล้วเอาผ้ายันแปะไว้หน้าตู้ ท่านจะกล้าพักไหมคะ ไม่กล้าหรอก ก็หลักการเดียวกัน การจะติดผ้ายันต์ เขาก็มีหลักการว่า 1. ไม่ติดที่หน้าบ้าน ถ้าติดต้องสวยงาม ถ้ามันเริ่มเก่าแล้ว มันเริ่มขาด ก็ต้องเปลี่ยนค่ะ ใส่กรอบให้ดูดี 2. การติดผ้ายันนี้ ถ้าจะให้ดีก็คือ เอาไปวางไว้ที่หิ้งพระดีที่สุดค่ะ ต่อมาตรงใต้โต๊ะเก็บเงิน ไม่ควรวางผ้ายันต์ให้มองเห็นโดยง่าย อาจจะม้วนแล้วซ่อนไว้ในถังเก็บเงิน ใต้ถาดตังแบบนี้ก็โอเคนะคะ แต่เกิดว่าเราเอาไว้ด้านบนแบบว่ามองเห็นง่าย แต่เป็นผืนใหญ่เต็มตู้ไปหมด เต็มด้านหลังไปหมด พลังงานตัวนี้ค่ะ ของคำว่า ยัน ยันแทนที่จะเรียกทรัพย์เข้ามา แต่กลับว่า ยันป้องกันเงินไม่ให้เข้าอีก ใครที่ช่วงนี้ค้าขายธุรกิจ การงานแล้วผ้ายันก็ดี ตะกรุดก็ดี คือความหมายว่า วางเต็มร้านไปหมด มันไม่ค่อยดี ลองเก็บออกค่ะ เก็บออกเอาซ่อนไว้ คือมีอยู่เหมือนเดิม ยังไหว้เหมือนเดิมนะคะ ไม่ได้บอกให้เอาไปทิ้ง ยังไหว้ได้เหมือนเดิม ใส่ไว้ในกระปุก กระป๋อง ซ่อนไว้ไม่ให้คนมองเห็นง่าย ปรากฏว่าพลังงานตรงนี้ค่ะ มันจะได้กระตุ้นทำให้การเงินการทองเข้ามาดีขึ้น ภายใน 7 วันนะคะ จะเริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลง การเงินการทองก็จะเริ่มดีขึ้น ในทางกลับกัน ถ้าบ้านมีผีทำยังไงคะ ถ้าบ้านมีผีแนะนำว่า อย่าไปติดไว้ที่หัวนอน ถ้าท่านกลัวผี อย่าไปติดไว้ที่หัวนอน ครูบาอาจารย์ท่านว่า ใส่ใต้หมอนเอาไว้ หรือครูบาอาจารย์ท่านว่า อย่าไปติดหน้าห้องนอน ถ้าไปติดหน้าห้องนอน ยิ่งหนักเลยนะคะ ครูบาอาจารย์ท่านว่า ให้เราเลี่ยง ให้สวยงาม ซ่อนไว้ทางด้านใดด้านหนึ่งของเตียง แล้วก่อนนอนอธิษฐานจิต นึกถึงท่าน ขอให้ท่านแผ่บารมี คุ้มครองคนในบ้าน คนในครอบครัว หรือถ้าเราจะพับเล็กๆ เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส ใส่ไว้ลิ้นชักหัวนอน ไม่ต้องห่วงค่ะ พลังอานุภาพแผ่ออกมา แต่ว่าอย่าไว้เยอะ ถ้าไว้เยอะก็จะมีปัญหา เรื่องพระเครื่อง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่บนหัวนอนเยอะ จะทำให้เรานอนไม่ค่อยหลับค่ะ เหมือนกับว่าเราจะทำอะไรแล้ว ก็จะอิงอยู่กับธรรมะ เงินก็จะไม่ค่อยเข้า นอนไม่ค่อยหลับ เป็นคนชอบช่วยเหลือคน ก็จะเป็นเหตุที่จะทำให้ถูกโกง เพราะฉะนั้นแยกส่วนกันนะคะ ไม่ได้ว่าตามที่นับถือบูชาผ้ายันต์ นับถือบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แล้วทำให้เราจน ไม่ใช่ แต่ว่าด้วยความที่เรามีจิต มีใจที่เป็นคนมีเมตตา เราจึงช่วยเหลือคน เมื่อช่วยเหลือคนแล้ว ปรากฏว่าเขาไม่คืนเงินเรา เพราะฉะนั้นหลักการนี้ก็คือต้องเอาออก เอาของ หรือว่าพวกเครื่องออกให้เยอะ เหลือไว้น้อยๆนะคะ ถ้าเป็นผ้ายันต์ก็พับเป็นสี่เหลี่ยม เหมือนขนาดห้อยคอ ใส่ไว้ที่ลิ้นชัก หัวนอน หรือใต้หมอน บางคนมีคำถามว่า เวลาที่มีกิจกรรมกับสามีจะผิดไหม ต้องตอบว่าไม่ได้ผิดอะไรนะคะ แต่ว่าเวลาเรานอน ก่อนนอนให้กราบหมอน ขอความเป็นสิริมงคล บังเกิดแก่ข้าพเจ้า แต่ถ้าเกิดว่าผ้ายันต์ถ้าติดจะต้องใส่กรอบให้สวยงาม ถ้าไม่ใส่กรอบให้สวยงาม อย่าติดนะคะ แบบนี้จะดีกว่า แล้วรวย แต่ถ้าเกิดว่าเรากลัวสิ่งอัปมงคลเข้าบ้าน ให้พับเป็นเล็กๆ หรือม้วนใส่กรอบ ใส่ตะกรุด วางไว้ด้านบนของประตู วางไว้แบบที่ทำให้คนมองไม่เห็นนะคะ อันนี้สำหรับผ้ายันต์นะคะ ถ้าทำแบบที่แนะนำบอกได้เลยนะคะว่า รวย รวยอย่างหนักหน่วงเลยค่ะ แล้วก็การติดผ้ายันต์ สมมุติว่าในกรณีที่บ้านเรามีผี ให้เอาน้ำมนต์และผ้ายันต์ถือไว้สลัดตั้งแต่ด้านในของบ้าน ทำเหมือนเราฉีดยุง ถ้าสมมุติผ้ายันต์เป็นท้าวเวสสุวรรณ ก็ให้ท่องบท อิติปิโส ภควา ยมราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโน มรณัง สุขัง อะระหัง สุขโต นะโมพุทธายะ เป็นแบบนี้ หรือเวสสะทุสะ เสร็จแล้วก็อธิษฐานว่า ถ้าหากห้องนี้ที่นี่มีวิญญาณ ขอให้วิญญาณออกจากห้องนี้ บ้านหลังนี้ไป แล้วเราก็เอาน้ำมนต์ 9 วัด ค่อยๆฉีดจากด้านในสุดของบ้านของห้องนอน ออกไปยังห้องอื่นๆ ข้างบนครบแล้ว ใต้บันไดลงไปชั้นล่าง ส่งออกไปทำแบบนี้นะ คิดว่าน่าจะดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยค่ะ ถ้าเกิดว่าใครกลัวนะคะ และขอแนะนำให้ติดอีกที่หนึ่ง หน้าหิ้งพระจะดีที่สุด เพราะยังไงก็ต้องเดินทางไปถึง กลัวผี กลัวอะไร เอาผ้ายันใส่กรอบไว้ หน้าหิ้งพระ อธิษฐานบอกว่า ขอองค์ท้าวเวสสุวรรณ ปกป้องคุ้มครอง อาณาบริเวณบ้านของข้าพเจ้า อย่าให้ภูตผีปีศาจ อย่าให้ภูตผีปีศาจมารบกวน อย่างนี้เป็นต้น สมมุติว่าถ้าเป็นผ้ายันต์ค้าขาย เราก็จะวางไว้ที่หน้าหิ้งพระก็ได้ แล้วก็อธิษฐานบอกคาถาแม่นางกวัก แล้วเอาน้ำที่เราถวายแม่นางกวักก็ดี ถวายท้าวเวสสุวรรณก็ดี เอาไปประพรมบริเวณบ้านก็ได้ค่ะ ขอให้บ้านนี้ไม่มีภูตผีปีศาจมารบกวน ถ้าเป็นน้ำที่เราถวายแม่นางกวัก ก็จะเอามาประพรมร้านขายของ แล้วก็อธิษฐานขอให้ค้าขายร่ำรวย การเงินการทองดี ทำแบบนี้นะคะ ก็จะร่ำรวยทุกอย่าง กุญแจสำคัญคือต้องอธิษฐานหมด แต่ว่าผ้ายันต์เราไม่รู้ว่าศักดิ์สิทธิ์หรือไม่ศักดิ์สิทธิ์ ถ้าจะให้ดี รับจากหลวงพ่อ หลวงปู่ รับจากครูบาอาจารย์ที่เรานับถือ อะไรอย่างนี้นะคะ ศักดิ์สิทธิ์แน่นอนค่ะ อย่าไปเดินช้อปปิ้งเอง อันนี้คือเราไม่รู้ว่าศักดิ์สิทธิ์หรือไม่ศักดิ์สิทธิ์ สรุปแล้วนะคะ การติดผ้ายันต์ก็ไม่ส่งผลให้ดีเสมอไป การที่ว่าไม่ให้เข้า บางทีก็แปลว่าไม่ให้ออกด้วย ดังนั้นเราก็อาจจะซวยได้ หากท่านใดร่วมกดแชร์เรื่องนี้ เพื่อเป็นสะพานบุญ ขอให้มีโชคลาภหลั่งไหลเข้ามาไม่ขาดสายด้วยเทอญ สาธุ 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 คลิปต่างๆ จัดทำขึ้นเพื่อสืบสานและอนุรักษ์คาถาบทสวดมนต์ต่างๆ ความเชื่อ คติธรรมคำสอน เพื่อนำไปปรับใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวัน เสริมความเป็นสิริมงคลให้กับชีวิต และเป็นความรู้เพิ่มเติมให้กับคนรุ่นหลัง หรือปัจจุบัน ขอให้ฟังหรือดูเพื่อเป็นความรู้ สิ่งไหนว่าดี นำไปใช้แล้วเกิดประโยชน์ในทางที่ดี ทางช่องเติมบุญชาแนล ขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะ สาธุ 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 ต้องขอขอบพระคุณท่านเจ้าของเนื้อหาที่มาข้อมูลที่แนะนำธรรมะดีๆ มาเผยแพร่ เพื่อเป็นธรรมทานแก่ท่านผู้ฟัง ขอขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตาม กดไลค์ กดคอมเมนต์ และกดเข้ามาฟังคลิปนี้ค่ะ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านคงจะได้รับประโยชน์จากเรื่องนี้ไม่มากก็น้อย นี่คือเรื่องราวดีๆ ที่เราได้นำมาฝากทุกๆ ท่านในวันนี้ค่ะ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ ณ ที่นี้ด้วยนะคะ วันนี้เราได้นำสิ่งดีๆ มาเล่าสู่กันฟัง ก็ถือว่าเราได้สร้างบุญสร้างกุศลร่วมกัน โมทนาบุญร่วมกันนะคะ ขอให้ทุกท่านประสบพบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข ไม่มีความทุกข์ และอย่าลืมเผยแผ่ธรรมะให้กับเพื่อนมนุษย์ได้ฟังกันนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ